มาถึงรังสักทีกว่าจะถึงใช้เวลาตั้งนาน เฮ้ย ไว้ละ จึ๊บอึบ ชึบลงได้แล้ว
เฮ้ยทำไมไม่รอผมเลยเนี่ย เดี๋ยว ไปดีกว่าช่างมันเถอะเรื่องนั้นอะ
พวกแกไม่รอดแน่ <laughs> ฉันรู้แล้วว่าจะทำไงดีให้พวกมันยอมแพ้ในศึกครั้งนี้ ฮ่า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 พวกแกไม่รอดแน่ <laughs> หัวเราะขำมากเลยมันตลกสมัด <laughs> ฮ่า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  พวกแกจะไม่รอดแน่
Don't run, I just wanna hug you. Yeah, you better run.
เมื่อไหร่พ่อจะกลับมานะนานจริงๆเลยทำไมพ่อไม่กลับมาสักทีไหนบอกว่าไปทำงานแป๊บหนึ่งไง เอ๊ะเสียงใครเดินเสียงใครขำ เอ๋ ไม่เจออะไรนี่เดินเข้าไปดูสิ วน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 ไม่เห็นจะเจออะไรเลย ว้ายสงสัยน่าจะคิดไปเองแหละ เอ๊ะ ทำไมเหมือนได้ยินเสียง อะไรอะ งงจังเลย ฮะเด ได้ยินเสียงอีกละ เสียงอะไรเนี่ย อยู่ไหนนะ เสียงนั่นมันอยู่ที่โอ๊ยเดินชนกล่องเหรอเนี่ยน่าจะเหมือนกล่องนะ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นจะเจออะไรเลยแฮะ
ถึงแล้วสินะ เฮ้ยดิ เดินต่อเถอะช่างมันเถอะ ในที่สุดฉันก็สามารถออกจากที่นี่ได้แล้วต้องรีบไปบอกเพื่อนเฮ้ยนั่นนกคนเดียวที่ร่วมมือกับซีกนี่จะต้องจัดการมันให้ได้เลย
กินยาแล้ววิ่งแล้
ห้องนี้คือห้องอะไรเนี่ย ที่นี่เกิดอะไรขึ้น นี่ฉันเพิ่งมาโรงแรมใหม่เลยดิ อยากมาล่าท้าผีก็เลยมา โอ้ย ไอ้พวกร่วมมือกันซิ หยุดทำลายร่างกายคนอื่นได้แล้ว ไอ้พวกทรยศ ว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันสักหน่อยเจ้ากัมโบ สุดยอดมากเลยที่นายช่วยฉันอะขอบคุณนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้ามนุษย์ตัวน้อย เดี๋ยวฉันจัดการเอง เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ยเฮ้ย รออะไรหนีดิครับ รออะไรครับหนีดิ โอ้ยหันมองก่อน ไปละ ว่าแค่นี้เดี๋ยวกลัวเลย
มาถึงแล้วที่นี่ เอ๊ะ ทำไมประตูตรงนั้นเราไม่สามารถเปิดมันได้ แปลกจังแฮะ ทำนี่เป็นโรงแรมนะ
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ
ทำไมประตูห้องนี้มันเปิดไม่ได้อะ
มันเสียแล้วนะ ว่าแต่เอานี่ไหม
อะไรเหรอ
เนี่ย กระป๋องยาเอาไหม ทำให้เราวิ่งเร็วล่ะ
วิ่งเร็วเหรอ ฉันชอบอะไร ฉันชอบวิ่งเร็วๆ เอา
เอาไปเรื่อยๆ
ขอบคุณนะ ไหนดูสิ ว้าว
ตามมาตามมา
คะ ตามมาเหรอ โอเค โอเค ได้เลย
เอาทำไมเดินแซงไปปะ ตามมา
โอเค จัดไป เดินจึ๊บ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 อะจึ๊บจึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย อยู่ไหนอะพี่
นี่ไง
นี่ นายอย่ามาแกล้งฉันได้ไหมฮะ เจ้าซิก
<laughs> ฮะ
ฉันก็ชอบแกล้งนายต่างหากนะเจ้าฟิกเกอร์ ให้อย่ามาแกล้งฉันอย่างนี้สิ ฉันยังเป็นเด็กเนาะตัวน้อยๆอยู่ ตัวน้อยยังเตี้ยกว่าฉันอีก ฉันอยากไปเข้าลิฟต์ตรงนั้นแต่มันเข้าไม่ได้ จะเตี้ยเกินไปเขาไม่ให้เข้า
ก็ไม่ต้องเข้าสิ
<laughs> เฮ้ยซิกนี่ เฮ้ย พี่ซิก
ใช่ เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ย เจ้าซิก เมื่อกี้นายผู้ช่วยฉันนะ พวกแกถูกหลอก
ฮะอะไรทำไมคนแดงๆคนแดงๆคน จะตัวอะไรเนี่ย
มาตายด้วยกันมา <laughs> ขออภัยนะเจ้าแกดิ้งเลย
โอเคไม่เป็นไรแหละพวก ยังไงเราก็ได้กันอยู่แล้วนี่
โอเค เอ๊ะอะไร ใครมา ใครดิ มีอะไรทำไมถึงมาที่นี่ ฮะ
หัวหน้าครับหัวหน้าครับควีนครับ ควีนกาโบครับหัวหน้าครับ หัวหน้าครับมีคนเรียกตัวไปครับ
เรียกตัวฉันไปอย่างนั้น โอเคโอเคก็ได้
ตามมาครับ
โอเค สวรรค์เหรอเนี่ยที่นี่ แปลกจังเลยแฮะ เธอก็ตายด้วยเหรอ
ตายมาแต่ ออกมาจากลิฟต์แล้ว
ขอให้โชคดีผู้ทั้งสองท่าน คุณอาจจะได้ไปเกิดแต่ต้องเสียเงิน เพื่อไปเกิดเนี่ยนะ
ไงพวก
สวัสดี และคุณ ต้องทำตาม ทุกอย่างที่ฉันบอก เมื่อไหร่เขาจะมาพวก ก็อีกนานแหละโอ้ทางมันไกลนะใช่ไหม
ใช่
อ๋ออย่างนั้นนี่เอง โอเค